สวัสดีครับวันนี้ Lifestyleไทเฮาพาเด็กๆมาหาอาหารตามฤดูกาลนะครับ ก็วันนี้เราจะพาเด็กๆมาขุดรากบัวนะครับหน่อบัวที่ขึ้นตามธรรมชาติเลยนะครับ เราก็เดี๋ยวมาจะขุดกัน ลักษณะของหน่อบัวก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เอนี่เลย นี่คือหน่อมัน เจอรากบัวแบบนี้เลยนะครับ แบบนี้เลย
อยู่เยอะมากมากเล่ย
นี เห็นไหม นี่ครับรากบัว
บัว
นี่
เพราะตรงนี้ก็มีอีกไม่ใช่เหรอเนี่ย
ใช่ใช่ลูกเยอะมากเลยครับ
มาขุดบัวค่ะ มีอยู่เยอะเลยอ่ะ
เยอะเลยสิ โอ้มีปลาด้วยอ่ะตรงเนี้ย
โอ้ย
อ้าวผมอยากลงไปงม
จริงๆมีเยอะมาก
นี่รากบัวที่เราจะได้ก็ ประมาณนี้นะครับ นี่ ครับ
ตาคิปเปิ้ลเหรอ
กันดูหน่อไว้ให้พ่อหรือยัง
นี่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 
ไหนไหน
หนึ่งสองสาม
อ่ะเดี๋ยวตรงนี้ก่อนเนาะ
ครับผม หัวแหลมแหลม
อ่า
เรียกหัวแหลมแหลม
จะมีรากบัว อ่อนๆแน่นอนนะครับนี่เจอแบบนี้นะครับ
หัวแหลมแหลม
จะเป็นยอดของรากบัวนะครับ ที่จะกลายมาเป็นต้นในอนาคตเนี่ย พอเราเจอแล้วปุ๊บเนี่ยเราขุดตามได้เลย เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม มาเดี๋ยวจะขุดแล้วนะครับ เอาออกค่ะ อุ้ยสับแล้ว <laughs> สับไปแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเจอแน่นอนนะครับแบบเนี้ยเห็นไหม หัวนี้สวยมาก จะอยู่ไม่ลึกมากนะครับ แต่บางที่ก็ลึกจริงๆนะครับ แล้วหัวก็จะไม่ไม่อันนั้นมากนะครับไม่ไม่ยาวมาก สวยเลยหัวนี้ นี่ สวยๆเลย ทำหัวนี้ต่อ วันนี้นอกจากได้บัวแล้วสงสัยมีงมปลาต่อนะครับ <laughs> น้ำแห้งพอดีเลย อาจจะได้ปลากลับไปกินด้วย <laughs> เอาเอ็นออกก่อน นี่ครับ พันกันอยู่
นี้โชเด
สามสี่หัวเลยครับนี่ นี่ นี่ก็อีกหัวหนึ่ง นี่ก็อีกหัวหนึ่ง <laughs> ถือว่าโชคดีแล้วนะครับ ขุดที่เดียวได้เยอะเลย อ่า นะ ขึ้นมาทีละท่อนนะ ท่อนใหญ่ โอ้
ปลาไม่
นี่ อ่ะ พอแล้วพอกิน ได้หนึ่งตำ ต่อไปจะลงเอาปลา สำหรับวันนี้นอกจากเราได้รากบัวแล้วนะครับนี่ ได้อาหารเสริมโปรตีนครับโปรตีน
โปรตีน
เดี๋ยวเรามาจับปลากันดูที่มันจะมีเยอะหรือเปล่า โอ้
อุ้ย
ปลาช่อนครับปลาช่อน ปลาช่อนด้วย
พ่อผมอยากลงอ่ะ
อ๋อ ปลาช่อนปลาช่อน ว้าว
พ่อพ่อพ่อ ยี่
ปลาหมอ โอ้ ปลาช่อนอีกแล้วสองตัวแล้วนะครับ เราเจอสองตัวแล้ว อ๋อ
พี่กาไปจับปลาเร็ว
มันมีแต่ปลาหมอเนาะ
ปลาหมอเยอะเลยอ่ะ เนี่ยกำเดียวแล้วเนี่ย
พ่อค้าปลาหมอกับปลาสิวนะ
สี่ตัว
อุ้ยอุ้ย อ้าย
เอ้าอยู่นี่เลย
พ่อแอบ
ปลาช่อนปลาช่อนไปไหนแล้วปลาช่อนอ่ะ
อยู่นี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 ่
ไหน ขอข้ามไปแล้วเหรอ ปลาช่อนปลาช่อนอ่ะกัน
อุ๊ย
กำเลยกำคอมเลย โอเค
ไอ้
กำเลย กำคอแล้วไปโชว์ให้แม่ดูหน่อย
โอ้ย สวัสดีครับผมชื่อช่อน พ่อมันไปฝั่งพ่อแล้ว
ไปทางไหน
อยู่ตรงพ่ออ่ะ
<laughs> อ๋อ นี่ปลาดุก
ผมจับเองไม่ได้ใช่ไหมครับ เดี๋ยวมันจะบาดมือเหรอครับ
ผมได้ปลาดุก
กระดูกแบบ
แต่เสื้อนี้ลายสวยมากตอนนี้ แอดมินหน้าเบ้แล้วครับตอนนี้
ลอย
กันมาทางนี้ครับ อ่า ปลาดุกตัวสุดท้าย อ่า พอแล้ววันนี้ ไม่ไหวแล้ว เป็นไงลูกสนุกไหมจับปลาวันนี้ นี่ครับได้ ทุกอย่างเลย วันนี้เราก็ได้กับข้าวมื้อเย็นแล้วนะครับ อาหารอีสาน
นี่ติดรองเท้าแล้ว
ปลาก็คงเอาไปต้มนะครับปลาดุกก็ขังไว้ก่อน แล้วก็รากบัวก็ตำกินแบบบ้านๆนะครับ ไปแล้วไปล้างตัวก่อน
นี่มีปลาติดรองเท้าด้วย
บ๊ายบายครับมีปลาติดรองเท้าอีกต่างหาก
เรียบเลย
บ๊ายบายครับ ขอบคุณครับ
ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม
ช่องอะไรครับ
ช่อง Lifestyleไทเฮาครับ